สวัสดีครับฟังข่าวในวันนี้กันก่อนนะครับวันนี้ข่าวก็จะเป็นเรื่องของตลาดซื้อขายแล้วก็เทนนิสเยอะนะครับ หนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดที่ได้ย้ายนะครับก็คือเอดินสันคาวานี่นะครับก็ จากฟรีเอเย่นไปอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็เอาเงิน นั่นมาจ่ายค่าเหนื่อยแทนอะไรแบบนั้นนะครับเกมแรกของคาวานี่นั้นน่าจะเป็นเกมกับปารีสวันที่20ตุลาคมก็คือทีมเก่าของตัวเองนะครับ แต่ว่าจะเล่นกับเกมกับนิวคาสเซิลวันที่17ไหมนั่นก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับทีมของโอเลกุนาโซชาตอนนี้อยู่อันดับ16ของตารางคะแนนแล้วก็3แต้ม3เกมนะครับอย่างว่านะครับโดนสเปอร์ยิง 6-1 ก็ต้อง panic buy กันซะหน่อยนะครับแฟนจะได้ด่าน้อยลงจริงก็ไม่อะเพราะว่าชินแล้วนะครับ ในส่วนของ นักเตะอีกคนหนึ่งที่น่าสนใจมากในตลาดซื้อขายโทมัสปาเตนะครับก็ย้ายจากแอตเลติโกมาดริดไปอยู่กับอาร์เซนอลด้วยค่าตัวประมาณ45ล้านยูโรนะครับนักเตะกาน่าวัย27ปีคนนี้เล่น ในลีกปีที่แล้ว35เกมนะครับยิงไปทั้งหมด3ประตูด้วยกันโดยที่ ปาเตนั้นก็อยู่แอตมาดริดมาตั้งแต่ปี 2011 นะครับเขาย้ายสวนทางกับลูคัสตอเรรานะครับโดยที่ตอเรรานั้นเป็นสัญญายืมตัวนะครับ ข่าวอื่นๆนะครับก็คือ ราฟินญานะครับเป็นปีกบราซิลนั้นย้ายไปที่ลีดส์ยูไนเต็ดนะครับทิโอวันคอตกลับไปเล่นให้กับเซาท์แฮมป์ตัน นะครับแล้วก็ เวสต์แฮมนั้นปล่อยในส่วนของแจ็ควิลเชียร์นะครับเอเวอร์ตันเซนโกเข้ามาใหม่นะครับโอเซนนะครับ แล้วก็กองหลังนอริชด้วยกอฟฟี่นะครับราคาน่าจะประมาณ30ล้านปอนด์เลยทีเดียว แมนยูไนเต็ดเองก็ยังเซ็นนักเตะคนอื่นนะครับอเล็กซ์เตเลสนะครับดิอาโลแล้วก็เปดิสตรีนะครับซึ่งก็เหมือนสร้างอนาคตให้กับผู้จัดการทีมหลังโซชาประมาณนั้นนะครับ ก็มีข่าวว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นไปติดต่อมาริซิโอโปเชติโนอยู่นะครับก็เลย คิดว่าก็ถ้าเป็นไปได้ก็คือเอาโซชาออกไปไหมเพราะว่าปัญหามันเยอะเหลือเกินที่โซชาจะรับไหวแม้เขาจะไม่ได้ทำเองซะหมดทุกเรื่องก็ตามแต่ก็มีส่วนบ้างนะครับ อันนี้ก็คือในส่วนของ ตลาดซื้อขายอย่างรวดเร็วนะครับ ใน ข่าวอื่นๆเองนะครับเอาจักรยานก่อนก็ได้จิโร่ดิอิตาเลียนะครับเกอไรโทมัสนะครับก็ ประสบปัญหาเมื่อวานนี้นะครับโดยที่ แทบจะหมดลุ้นแชมป์ไปแล้วนะครับหลังจากล้ม นะครับ ก็คือว่า ในส่วนของโทมัสเองกันคือล้มในส่วนที่ก่อนจะเริ่มแข่งด้วยซ้ำไปนะครับด้วยการที่คือจักรยานไปชนกับขวดน้ำแล้วก็ล้มอะไรแบบนั้นนะครับก็เลยเสียเวลาเพิ่มปีกผู้ชนะเมื่อวานนะครับโจนาธานไซซีโดนะครับไปที่จากเอ็นนาไปที่เมืองเอ็ดนาก็คือที่มีภูเขาไฟเอ็ดนา นั่นแหละนะครับก็ โทมัสกับไซมอนเยสก็โดนไปเหมือนกันนะครับในส่วนของเวลาที่ตามหลังก็ไม่ใช่วันที่ ง่ายเท่าไหร่นะครับโดยเฉพาะการขึ้น เอ็ดนานะครับก็คือว่ามันเป็นเขาแบบสูงๆทั้งนั้นเลยนะครับ ก็อันดับ2ก็คือโจวานนี่วิสคอนติอันดับ3ฮามฟังฮุเคนะครับส่วนในตารางเสื้อชมพูนะครับก็ ผู้นำก็จะเริ่มเป็นคนที่ปีนเขาแล้วนะครับเจ้าอัลเมดานะครับจาก โปรตุเกสตอนนี้นำอยู่7ชั่วโมง44นาที25วินะครับเท่ากับโจนาธานไซซิโดจากเอกวาดอร์นะครับ อันดับ3เปโลบิลเบาจากสเปนนะครับอันดับ4วิลโก้เคลเดอร์มันจากเนเธอร์แลนด์อันดับ5ฮามฟังฮุเคนะครับจากเบลเยียมตามอยู่37 42 53วินาทีตามลำดับนะครับตอนนี้ก็คนที่ขึ้นเขาเก่งก็จะชนะไปตามนี้นะครับ ในส่วนของ เป็นเรื่องของการแข่งรถกันบ้างนะครับมันมีรายการแข่ง รถคาร์ทนะครับโดยที่ นักแข่งชื่อว่าลูค่าคอเบรี่นะครับก็คือ ประสบก็คืออุบัติเหตุออกไปครับแล้วก็ขว้างชิ้นส่วนรถของเขากลับลงไปในสนามนะครับกะว่าจะให้โดน นักขับชื่อเปาโลอิโปลิโตนะครับด้วยความโมโหของเขาแต่คิดว่าอนาคตก็น่าจะหมดไปตั้งแต่เด็กๆเลยทีเดียวสำหรับ นัก แข่งคนนี้นะครับ ในส่วนของ French Open เองก็มีข่าวที่น่าสนใจนะครับนักเทนนิสคนหนึ่งชื่อลาร่าซิกมอน นะครับจาก เยอรมนีก็คือแข่ง French Open อยู่นะครับใน รอบ16คน แล้ว ไปเห็นว่าคู่แข่งครับเปาล่าบาโดซ่านะครับก็ขอเวลานอก ด้วยอาการบาดเจ็บนะครับก็จะมีเวลานอกโอเคนานขึ้นหน่อยหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็คือตัวซิกมันเองที่ไม่ได้เจ็บนะครับก็หยิบ อาหารขึ้นมากินระหว่างพักไม่กล้วยไม่ผลไม้งั้นอาหารนะครับแล้วข่าวเข้าใจว่าเป็นบะหมี่ซะด้วยนะครับ ในส่วนของ อาหารที่ว่านั้นนะครับ ก็ กรรมการออกมาให้สัมภาษณ์ว่าไม่เคยเห็นนักเทนนิสคนไหนทำอะไรแบบนี้มาก่อนนะครับด้วยการกินเยอะขนาดนี้ในช่วงพักเพราะว่าปัญหาเรื่องของกระเพาะนั้นมันอาจจะมาได้ในช่วงของการเล่นเทนนิสแต่ เธอแหกไปแล้วนะครับก็ ซิกมันก็เอาชนะไปได้สำเร็จนะครับ7-5 6-2 เข้ารอบต่อไปนะครับแต่ก็เอาบะหมี่มากินระหว่างแข่งอยู่มัน มันแปลกอะแล้วจะบอกมันไม่ควรไหมก็ถ้าคุณเล่นเทนนิสคุณก็จะไม่ทำเลยประมาณนี้ครับข่าวมันก็ นั่นแหละ เอากลับไปที่การแข่งขันจริงๆกันบ้างในส่วนของเปตาควิโตวานะครับ ก็ ชนะใน รอบก่อนนี้เข้ารอบ8คนไปได้ก็ เปตาควิโตวาเองอย่างที่ทราบก็คือมีอาการบาดเจ็บที่มือ ในช่วงที่ เมื่อประมาณ6ปีที่แล้วที่ขโมยขึ้นบ้านแล้วมาสู้กับเธออะไรแบบนั้นนะครับก็คือ มันเธอบอกว่าเป็นการเดินทางที่ยาวนานกว่าจะมาถึง จุดนี้ได้ นะครับก็ขออภัยนะครับเหตุการณ์ ขโมยนั้นเกิดขึ้นในปี 2016 ประมาณ4ปีก็คือว่า เธอต้องไปผ่าตัดที่มือซ้ายนะครับมือที่เธอใช้เล่นอยู่แล้ว ก็คือตอนแรก ศัลยแพทย์บอกว่าโอกาสที่จะมาเล่นนั้นถือว่าน้อยแต่เธอก็กลับมาได้มาเล่นในโรลองการโรสในเฟรนช์โอเพนปี 2017 แล้วก็ตอนนี้กลับมายืน ใน รอบ 8 คนสุดท้ายได้แล้วนะครับควิโตวาเองนั้นได้แกรนด์สแลมทั้งหมด2รายการนะครับที่วิมเบิลดันปี 2011 และ 2014 นะครับในส่วนของโนวัคโจโควิชกันบ้างก็เป็น สถานการณ์แปลกๆแต่ก็เกิดขึ้นอีกแล้วนะครับก็คือตีลูกเทนนิสไปโดน กรรมการที่เส้นนะครับแต่จริงๆอันนี้ไม่ได้โดนลงโทษแต่อย่างใดนะครับเนื่องจากว่าเป็นลูกที่พลาดเองในเกมนะครับแต่ว่าบอกว่าความทรงจำมันย้อนกลับมาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่เกมนี้ก็คือมันเป็นเรื่องในเกมนั้นเลยไม่มีอะไรนะครับไปดูผลกันนะครับในส่วนของ French Open เอาผู้ชายกันก่อน เมื่อวานนี้นะครับก็โนวัคโจโควิชก็ในเกมที่ว่านะครับชนะคาเรนคาชานอฟ 6-4 6-3 6-3 สเตฟานอสซิซิปาสชนะกริกอร์ดิมิตรอฟ 6-3 7-6 ไทเบรก 11-9 และ 6-2 อังเดรรูเบรฟชนะมาตอนฟุกโซวิก 6-7 ไทเบรก 4-7 7-5 6-4 7-6 ไทเบรก 7-3 นะครับ แล้วก็อีกคู่หนึ่งเปาโรคาเรโยบุสตาชนะ ในส่วนของดานิเอลอัลท์ไมเออร์ 6-2 7-5 6-2 วันนี้เป็นรอบ8คนสุดท้ายนะครับ ส่วนของผู้หญิงเองนะครับการแข่งขันเมื่อวานนี้ก็โซเฟียเคนินชนะ ในส่วนของฟิโอนาเฟโร 2-6 6-2 6-1 นะครับลอร่าซิกมันที่รายงานไปแล้วชนะเปาราบาโดซา 7-5 6-2 เปตาควิโตวาชนะจางช่วยนะครับ 6-2 6-4 แล้วก็วันนี้จะเหลือรอบ16คนอีก1คู่นะครับในส่วนของผู้หญิงออนสจาเบอร์จะเจอกับแดเนียลคอลลินส์นะครับเอาย้อนกลับไปผู้ชายนิดนึงวันนี้นะครับก็มี เกมทั้งหมด2คู่ด้วยกันนะครับในสำหรับ ส่วนของประเภทชายเดียโก้ชวาสมันเจอกับโดมินิกทีม 6:30 นแล้วก็ยานิกซินเนอร์เจอราฟาเอลนาดาล 3:45 นเป็นคู่ต่อกันนะครับ และก็ผู้หญิงวันนี้รอบต่อไปก็เป็นเอลิน่าสวิโตริน่า เจอกับนาเดียโพโดโรสกานะครับแล้วอีกาสวิเทคเจอกับ มาติน่าเทรวิซานนะครับก็รอบ8คนคู่นี้เป็นคู่ไม่มีอันดับเลยทั้ง2คนนะครับ ในส่วนของ ฝั่งอเมริกากันบ้างทุกท่านครับก็ Houston Texans นั้นเอาโค้ชบิลบูโอไบรอันออกไปแล้วนะครับหลังจากชนะ0แพ้4นะครับใน4เกมแรกของฤดูกาล ก็ คือในตอนแรกก็ โอไบรอันเองก็ได้เป็นประธานทั่วไปเป็น GM ด้วยแต่ก็ตำแหน่งก็หายไปอย่างรวดเร็วนะครับหลังจากแพ้หมด4เกมแรกของฤดูกาล ก็ ในส่วนของ Texans แพ้ไวกิ้ง 23-31 เมื่อวันจันทร์นะครับแล้วก็ เป็นผลงานที่แย่ที่สุดตั้งแต่ปี 2008 นะครับก็ย้อนกลับไปในยุคที่ Texans ไม่โอเคนั่นแหละ ก็ในส่วนของโอไบรอันเองนั้นคุมมหาวิทยาลัยเพนสเตทมาก่อนจนถึงปี 2013 และก็ค่อยๆเข้างานมาอยู่กับ Houston Texans ก่อนหน้านี้ปี 2007-11 นั้นเป็นทีมงานของ Bill Belichick ที่ New England Patriots ก็แพ้ Chiefs ไป 10-26 นะครับก็ แสดงให้เห็นว่า quarterback มันมีปัญหาไบรอันฮอยเออร์โอกาสก็อาจจะน้อยลงไปอีกนะครับจาเรตสตีแทมก็อาจจะยึดมือ2ไปเลยนะครับ ในส่วนของทีม โอ๊กแลนด์ขออภัยลาสเวกัสไรเดอร์สกันบ้างนะครับก็ ผู้เล่น10คนโดนปรับนะครับจากการแหกกฎโคโรนาไวรัสนะครับ จะมีข่าวต่อด้วยในส่วนของดาเรนวอลเลอร์นะครับแล้วก็ผู้เล่นเรเดอร์สอีกหลายคนนะครับก็ ถูกปรับนะครับเพราะว่าไป ร่วมงานการกุศลที่แล้วก็แหกกฎโควิดนะครับตามรูปที่ออกมาก็โดนปรับไปประมาณ 30,000 เหรียญด้วยกันนะครับในส่วนของวอลเลอร์และผู้เล่นคนอื่นๆโดนไปอีก 15,000 เหรียญ นะครับมีทั้งดีเร็กคาร์นาธานปีเตอร์แมนเจสันวิทเทน เซโจฮันเตอร์เรนโฟรเป็นตัวอย่างนะครับ ก็ นี่ก็คือจัดในงานที่ดีแหละเพียงแต่ว่าเนี่ยดูตามภาพก็คือหน้ากากเป็นศูนย์นะครับก็โดนปรับกันไป ในส่วนของ ประธานโรเจอร์กูเดลนะครับบอกว่าการปรับแพ้นั้นเป็นไปได้นะครับในส่วนของ ทีมที่แหกกฎโควิด -19 แล้วมีปัญหาต่อการแข่งขันหลังจากนี้นะครับ ก็ด้วยข้อความที่ส่งไปให้กับทีม ในวันนี้นะครับหลังจาก การคุยกันระหว่างทีมกับลีกนะครับบอกว่า ประธานกูเดลเนี่ยบอกว่าขอให้ทุกทีมนั้นยึดถือตามนโยบายทางสุขภาพ และก็ความปลอดภัยที่ทำเอาไว้นะครับ ก็ NFL นี่ยังพอเลื่อนตารางของ Steelers กับ Titans ได้นะครับแต่ว่าบางทีมันอาจจะไม่ใช่เรื่องเสมอไปในการเลื่อนตารางถ้าคุณออกกฎเรื่องความปลอดภัยมาแล้วอะไรแบบนั้นก็ปรับเงินกันไปอย่างเช่นเคสที่หัวหน้าโค้ชโดนปรับเงินไปประมาณ5คนนะครับในช่วงสัปดาห์ก่อนหน้านี้และก็ Las Vegas Raiders ที่นำเสนอไปแล้วด้วยนะครับ ในส่วนของเบสบอลนะครับก็เป็นชัยชนะของ Houston Astros และก็ New York Yankees วันนี้นะครับแต่ว่า rookie ของ Yankees เอง Deivi Garcia นะครับ ก็มีโอกาสที่จะเป็นมือขว้างของ Yankees ที่อายุน้อยที่สุดนะครับที่ เปิดเกมเบสบอลในช่วงเพลย์ออฟของเขาครับก็ในส่วนของ กาเซียอายุ 21 ปีนะครับเล่นเกมแรกวันที่ 30 สิงหาคมที่ผ่านมาชนะ 3 แพ้ 2 นะครับเสีย 4.98 แต้มใน 9 เกม เล่นไปทั้งหมด 6 เกมด้วยกันสถิติเขาจะแซงส่วนของ มือขว้างมือซ้ายชั้นเยี่ยมนะครับไวที่ฟอร์ด ที่ เล่นให้กับยังกี้ในยุค 50 และ 60 สถิติเก่านี่อยู่ที่อายุ 22 ปีนะครับที่ฟอร์ด ลงเล่นในรอบชิงกับฟิลลี่ปี 1950 ครับ ก็ อายุน้อยแต่ผลงานดีก็ไม่ต้องคิดมากนะครับ ในส่วนของ Houston Astros ก็หวังว่าจะไปได้ไกลนะครับด้วยผลงานของ ทีมที่ก็ใช้ได้อยู่นะครับก็ ในส่วนของทีมมือขว้างต่อหรือทีม bullpen ของ Houston Astros นี่ก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับ ก็ใน Post Season นะครับก็ ใน Post Season ผ่านไปก่อนหน้านี้ที่เล่นกันมาเนี่ยชนะหมด3เกมนะครับแล้วก็ ไม่เสียแต้มเลยเล่น เลยนะครับ14 อินนิ่งกว่าๆแล้วนะครับแล้วก็ฝั่งตรงข้ามนั้นตี3จาก43เท่านั้นเองนะครับในส่วนของทีมมือขว้างต่อเนี่ยของ Houston Astros นะครับ ก็ติดตามต่อไปที่แน่วันนี้ National League เริ่มนะครับก็ ที่อาร์ลิงตันก็เป็น LA Dodgers กับ San Diego Padres แล้วก็อีกคู่หนึ่งนะครับ Atlanta Braves กับ Miami Marlins นะครับก็ ทีมตะวันตกเจอกันที่อาร์ลิงตันทีมตะวันออกเจอกันที่ฮิวสตันนะครับ นี่ก็คือในส่วนของเบสบอลไปที่ฮอกกี้สั้นๆนะครับก็คือ star ของทีม Edmonton Oilers คอนเนอร์แมคเดวิดนั้นติดเชื้อโควิด -19 เขาอายุ 23 ปีนะครับในขณะนี้ก็กักตัวอยู่ที่บ้านนะครับมีอาการหน่อยๆจากข่าวของทีม Edmonton Oilers ที่ออกมานะครับ ก็ star คนนี้นะครับก็ทำไปได้34ประตู63 แอสซิสต์ใน64เกมในฤดูกาลปกติให้กับทีม Oilers นะครับ ก็ NHL นะครับก็ใน bubble ที่ผ่านมานั้นไม่มีผู้ติดเชื้อโควิดเลย นะครับก่อนที่จะสามารถปิดฤดูกาลไปได้สำเร็จนะครับโดยที่ Tampa Bay Lightning ได้แชมป์ไปนะครับ ก็ติดตามจริงๆต้องติดตามมากกว่าว่า NHL จะกลับมาฤดูกาลใหม่เมื่อไหร่แต่สิ่งสำคัญกว่าที่จะพูดถึงฮอกกี้น้ำแข็งนะครับก็คือ ดราฟต์ ใน วันนี้นะครับเช้าวันพรุ่งนี้วัน ที่กำลังจะมาถึงนะครับดราฟต์ปีนี้ก็จะดราฟต์จากสำนักงานที่เซคอคัสที่นิวเจอร์ซีย์นะครับก็ใช้โทรมานั่นแหละใช้วิดีโอมาเหมือนกับกรณีของ NFL ก่อนหน้านี้นะครับ ก็การจับฉลากย้อนกลับไปนิดนึงก็ได้นะครับก็คือเป็นปีที่จับฉลากแบบไม่น่าเชื่อพอสมควรนะครับว่าผลมันจะออกมาเป็นผลร้ายกับหลายๆทีมนะครับก็ คือดราฟต์อันดับหนึ่งเนี่ย ก็แทนที่จะเป็นทีมที่มีโอกาสอย่าง Detroit Ottawa San Jose LA กลับไปเป็นทีมที่ไม่ทราบชื่อในขณะนั้นนะครับ บอกว่าเป็นทีมที่จะมาจากการตกรอบแรก Play-off นะครับ ก็คือโอกาสต่ำมากอะแค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองอะพูดง่ายๆนะครับแต่ดันบังเอิญเป็นทีมนั้นดังนั้นก็เลยต้องมีการจับฉลากกันใหม่ในบรรดาทีมที่ตกรอบนะครับเพื่อมาดูว่าทีมไหนที่จะได้สิทธิ์เป็นดราฟต์อันดับ1นะครับ ข้ามเคสนั้นไปก่อนแล้วที่เหลือก็ เป็น LA Kings นั้นโชคดีนะครับอัน เปอร์เซ็นต์เยอะสุดอันดับ4แล้วมาดราฟต์ได้อันดับ2นะครับส่วนในส่วนของซานโฮเซเองก็เปอร์เซ็นต์ดีสุดอันดับ3ก็ได้อันดับ3แต่ว่าให้สิทธิ์ดราฟต์กับออตตาวาไปแล้วนะครับดีทรอยต์กับออตตาวาเองก็จริงๆเป็นทีมที่โชคร้ายนะครับด้วยการที่ว่าสถิติแย่ที่สุดแต่ว่าได้ดราฟต์อันดับ4นะครับออตตาวาสถิติแย่สุดอันดับ2แต่ได้ดราฟต์อันดับ5นะครับแต่ก็ยังได้อันดับ3มาจากซานโฮเซอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งที่เหลือก็ว่ากันไป กลับไปที่อันดับ1นะครับก็มีการจับสลากกันใหม่สุดท้ายเป็นนิวยอร์กเรนเจอร์สได้ไปนะครับ ใน การ สำรวจหรือการทำแมวมองส่วนกลางของลีกนั้นนะครับผู้เล่นที่น่าสนใจคือปีกซ้ายอเล็กซิส ลาเฟเนียนะครับ ที่เข้าใจว่าน่าจะไปสวมเสื้อของเรนเจอร์สแล้วก็เป็นทีมที่ดูมีราศีซะด้วยในการที่คุณจะไปสวมเสื้อและก็มีโอกาสที่จะไปอยู่กับทีมที่ผลงานน่าจะดีกว่าหลายๆทีมที่เหลืออยู่คือไม่ต้องไปแบกทีมอะไรแบบนั้นแต่จะได้ขึ้นชุดใหญ่เร็วขนาดไหนค่อยว่ากันนะครับ ก็ ในฝั่งอเมริกาเหนือนะครับก็ คนเมื่อกี้ที่ว่าไปอเล็กซิสนี่เป็นปีกซ้ายเซนเตอร์ที่น่าสนใจควินตันไบฟิล นะครับควินตัน ไบฟิลนั้นก็ เล่นให้กับทีม Sudbury Wolves นะครับใน ดิวิชั่นรองมาก่อนนะครับแล้วก็ไปเล่นให้กับทีมแคนาดาในชุด ชิงแชมป์โลกเยาวชนด้วยก็ได้แชมป์มานะครับ ราเฟเนียเองนะครับก็เล่นให้กับทีมชื่อลิมุสกี้โอเซียน นะครับก็ มาจากเคเบกนั่นแหละเล่นกับโอเซียนิกมา3ปีแล้วก็สมาชิกชุด ชิงแชมป์เยาวชนด้วยเช่นกันที่ได้แชมป์ครับ อันดับ3เนี่ยเป็นกองหลังอันดับ1นะครับชื่อเจมี่ไดรสเดลนะครับเล่นกับทีมชื่ออีรีออตเทอร์ส นะครับ ก็เล่นมาได้สักพักหนึ่งแล้ว แล้วก็หลายคนเจคซันเดอร์สันนี่เป็นอเมริกันอันดับ1ในขณะนี้นะครับเขาเล่นให้กับมหาวิทยาลัยนอร์ทดาโกตานะครับแล้วก็มาอยู่ในทีมพัฒนาของทีมสหรัฐอยู่นะครับก็เดี๋ยวจะดูว่าทีมไหนจะเอาตัวไปนะครับ ยุโรปเองนะครับก็อันดับ1ของยุโรปนี่คือทีมสตัตสเล่นะครับเขาเป็นเยอรมันนะครับเล่นให้กับทีมอาร์เลอร์แมนไฮม์ มาก่อนนะครับในฤดูกาลที่ผ่านมานะครับเขาเล่นเป็นตำแหน่งเซนเตอร์นะครับอันดับ2ลงมาเป็นปีกขวาบ้างอเล็กซานเดอร์โฮปส์คนนี้มาจากสวีเดนนะครับ เล่นให้กับทีมเยอร์กอร์เดน ใน ฤดูกาลที่ผ่านมาแล้วก็ไปชิงแชมป์โลกเยาวชนให้กับสวีเดนมาด้วยนะครับ อันดับ3ที่จะพูดคนสุดท้ายคือแอนตันลันเดลคนนี้มาจากฟินแลนด์นะครับเล่นให้กับ ทีมชื่อ HIFK ในลีกสูงสุดของฟินแลนด์มาก่อนหน้านี้นะครับ ก็ติดตามกันได้ในส่วนของดราฟต์ ประตูก็มือหนึ่งของยุโรปนะครับยอสลาฟอัสคารอฟ ก็เล่นให้กับสคา ใน KHL นะครับลีกรอง ของโลกนั่นแหละลีกอันดับหนึ่งของฝั่งยุโรปเขาแต่ว่าเล่นอยู่ไปอยู่เกมเดียวแต่อาจจะข้ามไป NHL เลยก็จากผลงานที่ดีของเขานะครับ อันนี้คือในส่วนของ NHL Draft นี่ก็สรุปให้แบบ พอเข้าใจนะครับ ไปกันที่รักบี้ลีกนิดนึงเดี๋ยววันนี้จะจบแล้วนะครับก็เมื่อวันอาทิตย์มีอยู่คู่หนึ่งเซาท์ซิดนีย์ชนะนิวคาสเซิล 46-20 นะครับเกมรอบ ต่อไปเป็นรอบก่อนรองชนะเลิศนะครับก็จะเป็นซิดนีย์จากแคนเบอร์ราแล้วก็พารามัตตาเจอกับเซาท์ซิดนีย์วันที่9และ10ตุลาคมตามลำดับเดี๋ยวค่อยพูดเรื่องตารางอีกทีวันที่9ตุลาคมนี้คือรายการของวันนี้ นะครับสวัสดีครับ